Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย EP นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลอย่างเป็นทางการของรถจากค่ายบูหลิงนะฮะ นั่นก็คือ Wuling Cloud นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะฮะ ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป เปาจุนคลาวนะครับผมเป็นชื่อในตลาดประเทศจีนนะฮะ แต่ในตลาดอินโดนีเซียนะผมจะใช้ชื่อว่า Wuling Cloud นะครับ ซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในรูปแบบแฮชแบ็ก5ประตู 5 ที่นั่งนะฮะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมราคาวางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียนะครับ โดยเคาะราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 140 ล้านรูเปียนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะผมจะอยู่ที่ 9.45 แสนบาทนะฮะ สำหรับ Cloud EV นะครับผมเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่ 3 ของทางวูหลิงนะฮะที่วางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียต่อจาก Air แล้วก็ Wingo นะฮะ โดย Wuling Cloud นะฮะจะถูกประกอบขึ้นที่โรงงานในประเทศอินโดนีเซีย และด้านรูปลักษณ์นะผมจะมีเส้นสายของตัวรถที่โค้งมน ตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านท้าย กระจังหน้านะผมจะเป็นแบบปิดทึบตามแบบฉบับรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบัน ไฟหน้านะผมจะเป็นแบบแยกส่วน โดยไฟ DRL นะฮะจะเป็นเส้นยาววางพาดเต็มพื้นที่ในส่วนหน้า ขณะที่ชุดไฟส่องสว่างนะฮะจะอยู่ในโคมสี่เหลี่ยมคางหมูด้านข้างของตัวรถนะฮะออกแบบในส่วนของเสา B และเสา C ที่ด้านท้ายนะครับผมให้เป็นแถบสีดำเพื่อทำให้ตัวหลังคารถนะครับผมดูเป็นแบบลอยตัว อีกทั้งนะฮะยังดีไซน์ในส่วนของซุ้มล้อนะครับผมถูกตีโป่งเล็กน้อยทำให้ตัวรถนะครับผมนั้นมีความลงตัวมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับล้ออลลอย two-tone ขนาด 18 นิ้ว ที่ถูกออกแบบลวดลายให้สอดรับกับระบบแอโรไดนามิกมาพร้อมกับยาง 21555 R18 นะฮะ ด้านมือจับประตูนะครับผมจะเป็นแบบก้านที่ราบเรียบไปกับตัวรถ ขณะที่ชุดไฟท้ายนะฮะออกแบบมาให้เป็นรูปตัว U ขนาดใหญ่ ซึ่งวางพาดเต็มพื้นที่ในส่วนท้าย เสริมลุคให้ดูสปอร์ตนะครับผมด้วยสปอยเลอร์หลังคา มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 สำหรับมิติขนาดตัวรถของ Cloud EV นะครับผมจะมีความยาวอยู่ที่ 4,295 มิลลิเมตร กว้าง 1,850 มิลลิเมตร สูง 1,652 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,700 มิลลิเมตร ซึ่งเมื่อเทียบกับ BYD Dolphin แล้วนะฮะ จะมีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อยสำหรับภายในห้องโดยสารนะผมจะเป็นแบบ 5 ที่นั่ง ถูกตกแต่งด้วยวัสดุงานไม้ที่คอนโซลหน้ารวมทั้งคอนโซลกลาง อีกทั้งนะฮะ ยังเติมความหรูหราด้วยแถบสีทอง rose gold นะผมที่แผงประตูข้างและคอนโซลหน้า ในขณะที่แผงแดชบอร์ดนะฮะจะได้รับการติดตั้งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง V-shape นะฮะ ที่วางอยู่ด้านหน้าแผงหน้าปัด LCD ขนาด 8.8 นิ้ว มาพร้อมหน้าจอควบคุมส่วนกลางแบบลอยตัวนะผมขนาด 15.6 นิ้ว อีกทางด้านข้างของทั้งสองฝั่งของคอนโซลหน้านะฮะ จะมีช่องวางแก้วที่ติดเอาไว้ฝั่งละหนึ่งช่อง ด้านคอนโซลกลางนะผมจะถูกออกแบบมาให้มีช่องวางของขนาดใหญ่ และแท่นชาร์จสมาร์ทโฟนนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับการติดตั้งระบบจำเสียง เป็นระบบโต้ตอบด้วยเสียง พร้อมระบบควบคุมระยะไกลผ่านแอปพลิเคชัน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ และก็มองภาพรอบทิศทาง 360 องศานะครับ ในขณะที่ชุดอุปกรณ์อื่นๆภายในของ Wuling Cloud จะมาพร้อมกับไฟ Ambient Light ถึง 256 สี ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ปิดท้ายด้วยประตูฝาท้ายอัจฉริยะนะฮะ ส่วนเบาะที่นั่งนะฮะ ออกแบบการตัดเย็บที่เรียกว่า Cloud Sofa หุ้มด้วยหนังเกรดพรีเมียมนะครับ ให้ความนุ่มสบายทุกอิริยาบถ เบาะฝั่งคู่ขับนะครับ ปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง เบาะผู้โดยสารตอนหน้านะครับผมปรับไฟฟ้า4ทิศทาง นอกจากนั้นเบาะตอนหน้านะฮะยังสามารถปรับให้ราบเรียบได้อีกด้วยนะครับ ส่วนเบาะหลังนะฮะยังสามารถปรับเอนได้มากถึง 135 องศา นอกจากนั้นนะฮะยังออกแบบให้มีช่องเก็บของมากถึง 18 ช่องนะครับทั่วทั้งห้องโดยสาร ในส่วนของพื้นที่ด้านท้ายนะครับมีพื้นที่เก็บสัมภาระนะฮะที่มีความจุมากถึง 606 ลิตร และสามารถเพิ่มได้มากถึง 1,707 ลิตรนะฮะเมื่อปรับพับเบาะหลังลงและระบบความปลอดภัยและก็ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับจะมาพร้อมกับระบบ ESC ระบบเบรก ABS ระบบช่วยขึ้นลงในทางลาดชัน ระบบ Auto Brake Hold ระบบตรวจจับแรงดันลมยาง ระบบเตือนคนเดินถนนด้วยความเร็วต่ำ ไฟหน้าปรับสูงต่ำอัตโนมัติ ไฟ Follow Me Home ระบบจอดรถอัจฉริยะ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะฮะ ในด้านของพละกำลังขับเคลื่อนของ Cloud EV เวอร์ชันที่วางขายในประเทศอินโดนีเซีย จะติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวนะครับผมไว้ที่ล้อคู่หน้า ให้กำลัง 100 กิโลวัตต์หรือ 134 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 200 นิวตันเมตร มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตนะฮะที่มาพร้อมกับมาตรฐาน IP67 ซึ่งให้ขนาดมาอยู่ที่ 50.6 กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟ 1 ครั้งนะผมวิ่งระยะทางไกลสูงสุดอยู่ที่ 460 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC รองรับการชาร์จทั้ง AC และ DC นะครับ โดยจะชาร์จไฟในแบบ DC นะฮะ จะให้กำลังไฟจาก 30-80% นะครับผมภายในระยะเวลา 30 นาที สำหรับระบบการสะเทือนด้านหน้านะผมจะเป็นแบบแม็กเปอร์สัน ส่วนด้านหลังนะผมจะเป็นแบบ Torsion Beam มาพร้อมกับดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังนะฮะสำหรับราคาเปิดจำหน่ายของ Wuling Cloud ตามเว็บไซต์ Wuling อินโดนีเซียนะครับเผยว่าจะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 410 ล้านรูเปียนะครับหรือตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ 9.45 แสนบาทนะครับ ส่วนในประเทศไทยนะผมยังไม่มีข่าวนะครับว่าจะนำรุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายช่วงใด มีเพียงรุ่นวูหลิงบิงโกนะฮะที่กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับผมในช่วงปลายเดือนนี้ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Wuling Cloud นะครับผมรถยนต์ที่เปิดตัวล่าสุดในประเทศอินโดนีเซียสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย